เสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติไทยหลังจากที่ไทยของเราเนี่ยคว้าแชมป์คิงคัพครั้งที่ สิบหก ได้สำเร็จ ก็มีนักเตะการท่าเรือของเราติดทีมไปด้วยอย่างวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ สุพนันบุรีรัตน์แล้วก็เฉลิมศักดิ์อักขี ซึ่งหลังจากกลับมาจากสงขลาเนี่ยก็ไม่มีใครได้รับการบาดเจ็บใดๆนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะลงช่วยทีมในศึกไทยลีกนัดที่ สิบ ที่เราเนี่ยจะบุกไปเยือนทางนครราชสีมา เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะการท่าเรือของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคในนัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะทางนครปฐมยูไนเต็ด สอง ประตูต่อศูนย์ ก็มี สิบแปด คะแนนจาก เก้า เกม ส่วนความพร้อมในเกมนี้ผู้เล่นบาดเจ็บก็มีทางสมพรยศ โนบุรุชิมุระ บดินทร์ผาลา ธนบูรณ์เกษารัตน์ ปฐมพลเจริญรัตนพิรม รวมไปถึงอิลฟานฟันดี้ที่ก็ต้องรอเช็คความฟิตเพราะว่าเจ็บมาจากช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมา ส่วนที่เหลือเนี่ยก็พร้อมลงเล่นทดแทนได้ไม่ว่าจะเป็นทางวรวุฒิศรีสุภา ฟานปูโตสเควินดีรมรำ ดาวแอซิสไทยลีกที่เป็นร่วมกับทางชนาธิปสงกระสินของ บี จี รวมไปถึงพีรดลฉ่ำรัศมี อัศนาวีมังกัวรัม และเฟริเป้อโมริม ที่เพิ่งยิงประตูแรกในซีซั่นนี้เมื่อเกมที่ผ่านมาก็พร้อมลงล่าตาข่าย ส่วนนครราชสีมาก็เพิ่งจะบุกไปแพ้ทางสุโขทัย ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ผลงาน เจ็ด นัดหลังสุดก็ชนะได้แค่ หนึ่ง นัดเท่านั้น ก็เลยทำให้โค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้น ก็หวังเน้นสร้างเซอร์ไพรส์กับแฟนบอลด้วยการเก็บผลการแข่งขันที่ดีที่สุดให้ได้ในแมตช์นี้ โดยผลงานในบ้านเนี่ยก็แข็งแกร่งมากๆ ไม่แพ้ใครมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด เกม นับตั้งแต่เล่นไทยลีก สอง เมื่อซีซั่นก่อน แถมยังมีแฟนบอลเนี่ยเฉลี่ยมากสุดเป็นอันดับสองของลีกด้วย จำนวน เก้าพันห้าร้อยสิบหก คนส่วนเกมนี้พวกเขาจะได้นักเตะคนสำคัญอย่างเกรกฮูล่า ดาวซัลโวของทีม สาม ประตู รวมไปถึงณัฐนันท์เบี้ยสำริดกองกลางตัวหลัก กลับมาจากการพ้นโทษแบน ที่เหลือก็ยังมีทางธนชัยหนูราชพร้อมลงเฝ้าเสา และยังมีทางนิกอันเชลคุมเกมรับ ส่วนแนวรุกก็มีทางเดวินสันเฟร์นันเดสพร้อมลงยิงประตู แต่ที่น่าสนใจก็คือการท่าเรือเนี่ยผลงานเกมเยือนซีซั่นนี้ก็ยอดเยี่ยมทั้ง ห้า นัด นับทุกรายการชนะ สาม เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใครเลย ทำให้เกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่สนุกแน่นอน ซึ่งสถิติการพบกันทั้งหมด สิบเจ็ด นัด การท่าเรือชนะ แปด เสมอ หก และนครราชสีมาชนะ สาม นัด แต่ที่สำคัญก็คือชัยชนะของสิงห์เจ้าท่าในฐานะทีมเยือนกับนครราชสีมามีแค่ หนึ่ง เกมเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอน ส่วนทางโค้ชอ้นคุมทีมดวลโค้ชโจมาแล้ว เจ็ด เกม สถิติก็สูสีกันมาก ก็ผลัดกันชนะคนละ สาม เกม แล้วก็เสมอ หนึ่ง เกม โดยล่าสุดที่พบกันโค้ชอ้นก็คุมโปลิศเทโรชนะทางโค้ชโจที่คุมทางโคราชในฐานะทีมเยือน สาม ประตูต่อหนึ่งแต่นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมดีๆที่อยากจะฝากทุกคนเอาไว้อีกครั้งสำหรับผู้ถือตั๋วปีของสโมสรก็ยังจะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Member Card และลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Premium Card ในการซื้อของที่ระลึกของสโมสร ซึ่งบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยจัดเต็มมากๆ มีทั้งหมวกกระเป๋าผ้ากระติกน้ำแล้วก็แก้วพลาสติก และที่พิเศษไปมากกว่านั้นสมาชิกตั๋วปียังได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อการ์ดนักเตะของสิงห์เจ้าท่า ติดตามรายละเอียดทั้งหมดได้ที่เพจ Facebook ของมัสมัน ส่วนรายละเอียดอื่นๆ สามารถ inbox ถามได้ที่เพจ Facebook ของสโมสรการท่าเรือ หรือว่าจะมาดูสินค้าที่ช็อปสโมสรในวันแข่งขันนี้บ้างก็ได้ค่ะ มาร่วมให้กำลังใจทัพสิงห์เจ้าท่าของเราให้เก็บชัยได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นบันไดในการก้าวไปสู่แชมป์ฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาลนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ